วันนี้เรามาลุยกันในข้อสอบ Netsat ปี หกหก รอบ สอง เป็นในเรื่องของ รูท แล้วก็เรื่อง รูท เนี่ยพี่จะบอกว่าออกทุกรอบแล้วถ้าน้องทำข้อนี้ได้ น้องจะได้แนว รูท ครบทุกแนวที่ออก Netsat แน่นอน ไปดูกัน เขาถามว่าข้อใดยังไงนะ ข้อใดถูกต้อง ทีนี้น้องก็ลองไล่ดูว่า อ่า ช้อยหนึ่งเนี่ยเป็นยังไง อ่า อันนี้คือช้อยหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะ อ่ะ อันนี้คือช้อยหนึ่ง ก้อนนี้ มัน มันเขาถามว่าไอ้ก้อนซ้ายอ่ะ มันเท่ากับห้าบวกรูทสิบสี่หรือเปล่า เออ ไอ้ก้อนเนี้ย เนี่ย พี่ไล่คิดทีละ choice นะ พี่เริ่มจาก choice หนึ่งก่อน ทันพี่ใช่ไหม ทีนี้ถ้าน้องจำหลักการเรื่องรูทได้เนี่ย เวลาเราจะกำจัดตัวส่วนที่มันติดรูทเนี่ย เขาจะเรียกว่าการคูณ เอ่อ เราจะคูณด้วย conjugate อะไรคือ conjugate วะพี่ conjugate ก็คือคูณด้วยไอ้ ไอ้ ไอ้ ไอ้ด้านล่างนี่แหละ คูณด้วยไอ้ด้านล่างนี่แหละ ทั้งเศษและส่วนแต่กลับเครื่องหมายตรงกลาง พี่พูดอีกรอบนึงนะ เราจะคูณด้วยไอ้ด้านล่างนี่แหละ ทั้งเศษและส่วนแต่กลับเครื่องหมายตรงกลาง แสดงว่าพี่ต้องคูณไอ้รูทสองกับรูทเจ็ดนี่แหละ แต่ว่ากลับเป็นบวก ทันไหม เพราะฉะนั้น แป๊บหนึ่งนะ อ่า เพราะฉะนั้นที่พี่ต้องคูณเพื่อกำจัดรูทอ่ะ ก็ต้องคูณด้วยสองรูทสองแล้วก็บวกรูทเจ็ด และก็สองรูทสองบวกด้วยรูทเจ็ด แบบนี้ ทีนี้ข้างล่างเนี่ย มันจะเข้าสู่ที่เรียกว่าผลต่างกำลังสอง ที่เป็นหน้าลบหลังหน้าบวกหลัง มันจะได้หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง ทันพี่ไหม ตัวนี้คือหน้า นี่นะตัวนี้คือหน้า แล้วก็ตัวนี้คือหลัง เออ ตัวนี้คือหลัง มันจะเข้าสู่ที่เรียกว่าหน้ากำลังสอง หน้าก็คือสองรูทสองกำลังสอง แล้วก็ลบหลังหลังที่เป็นรูทเจ็ดกำลังสอง ที่เป็นสูตรเนี้ย หน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลัง น้องจะได้หน้ากำลังสอง แล้วก็ลบหลังกำลังสอง ทีนี้ก้อนนี้เนี่ยมันเป็นสองรูทสองกำลังสอง ไอ้กำลังสองก็แจกมาทั้งคู่ ถูกไหมแน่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  ไอ้สองรูทสองที่ว่าเนี้ย มันก็คือสองคูณกับรูทสอง แล้วเลขชี้กำลังแจกเข้ามาทั้งคู่ได้ ตัวแรกสองกำลังสองได้สี่ และกำลังสองแจกมาเจอรูทสองรูทหายไปเหลือแค่สอง แสดงว่าตัวแรกได้แปด แล้วก็ก้อนหลังรูทกับกำลังสองเจ้ากันเหลือเลขเจ็ด เพราะฉะนั้นน้องจะได้แปดลบเจ็ดก็คือหนึ่ง หนึ่งนี่คือตัวส่วนด้านล่าง แสดงว่าใครก็แล้วแต่หารด้วยหนึ่ง ตัดทิ้งได้เลย เพราะว่ามันจะตอบแค่ด้านบนใช่ไหมห้าหารด้วยหนึ่งก็ได้ห้าคือตอบเฉพาะตัวเศษเอ่อใครก็แล้วแต่หารด้วยหนึ่งตอบเฉพาะตัวเศษ เพราะฉะนั้นคำตอบเราจะเหลือแค่ก้อนนี้ ก้อนนี้ก้อนนี้ที่พี่กำลังไฮไลท์ เออเหลือแค่นี้เลย แสดงว่าคำตอบอ่ะมันจะเหลือแค่สาม รูทสองลบรูทเจ็ด และก็คูณกับสองรูทสองบวกกับรูทเจ็ดแล้วน้องก็กระจายคูณแต่ละตัว ทันเนาะ อ่ะตัวแรก สามรูทสองไปคูณกับสองรูทสองน้องเอาเลขข้างหน้ารูทคูณก่อนสามกับสองน้องได้หก แล้วก็รูทสองไปคูณกับรูทสองน้องจะเหลือสองเนี่ยคือก้อนแรก ทีนี้ก้อนหลังสามรูทสองไปคูณกับรูทเจ็ดรูทสองกับรูทเจ็ดคูณกันได้รูทสิบสี่น้องจะได้สามบวกรูทสิบสี่ทันพี่เนาะ บวกกับสามรูทสิบสี่ สามคูณรูทสิบสี่ ถัดไปน้องเอาลบรูทเจ็ดไปคูณกับก้อนนี้ ซึ่งลบไปคูณกับไอ้ค่าบวกอ่ะมันจะต้องได้ลบ มันจะต้องได้ค่าลบ ทีนี้รูทเจ็ดไปคูณกับรูทสองอ่ะมันจะเป็นรูทสิบสี่และข้างหน้ารูทเป็นเลขสองมันก็เลยเป็นลบสองคูณกับรูทสิบสี่ และก็คู่ท้ายลบรูทเจ็ดกับรูทเจ็ดมันจะเหลือเลขเจ็ดและลบคูณบวกได้ลบเพราะฉะนั้นน้องจะได้ลบเจ็ด อันนี้ทันเนาะ ทีนี้ไอ้หกกับสองอ่ะ ได้บวกสิบสอง หก สอง สิบสองแล้วก็สามรูทสิบสี่ไปลบกับสองรูทสิบสี่มันจะเหลือหนึ่งคูณรูทสิบสี่ก็คือเหลือรูทสิบสี่ แล้วน้องก็ไปลบเจ็ดข้างหลัง ซึ่งสิบสองกับเจ็ดเหลือบวกห้าเพราะฉะนั้นคำตอบจะเป็นบวกห้าบวกกับห้าบวกกับรูทสิบสี่นั่นเอง แสดงว่าช้อยที่หนึ่งเขายังไงนะ เขาพูดถูกเขาพูดถูกเพราะว่ามันจะได้ห้าบวกรูทสิบสี่ แต่อย่าเพิ่งตอบนะพี่ให้ดูก่อนอย่าเพิ่งตอบนะเพราะว่ามันมีช้อยหนึ่งที่เหลี่ยมกับเรายังไงวะพี่ น้องเห็นช้อยสี่ไหม มันบอกถูกทั้งช้อยหนึ่งและช้อยสามแสดงว่าน้องจะต้องมาลองคิดช้อยสามก่อนว่ามันถูกไหมถ้าช้อยสามถูกก็ตอบสี่แต่ถ้าช้อยสามผิดก็ตอบช้อยหนึ่งแสดงว่าในห้องสอบของจริงอะช้อยสองไม่ต้องก็ได้ ไม่มีผลอะไร น้องตบมาช้อยสามเลย ก้อนนี้ ทันพี่เนาะเออน้องตบมาช้อยสามเลย ช้อยสามเหมือนเขาเป็นการเช็คว่าซ้ายกับขวานี่ยังไงกันนะเท่ากันไหม นี่คือฝั่งซ้าย ว่ามันว่ารวมลบบวกกันแล้วเนี่ยมันได้ลบสามรูทสามจริงไหม ทีนี้พี่ขอคิดแยกแต่ละตัวตัวแรกมันคือรูทสิบสอง เดี๋ยวขอพื้นที่แป๊บหนึ่งนะ รูทสิบสองพี่ก็ต้องเอามาหารสั้นเป็นอย่างต่ำแล้วจับคู่ สอง หก สิบสอง สอง สาม หกจับคู่เหลือเลขสองไม่มีคู่เป็นรูทเพราะฉะนั้นรูทสิบสองมันก็คือสองคูณรูทสาม ถัดไปรูทสี่สิบแปด พี่ก็ต้องเอา สี่สิบแปด มาตั้งหาร สี่ ละกันนะ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง มันจะครบคู่พอดี คู่นี้ได้สี่ ไม่มีคู่เติมรูท แสดงว่ารูทสี่สิบแปดอ่ะ มันจะเกิดจาก สี่ รูทสาม สี่ คูณกับเจ้ารูทสาม แบบนี้ทันเนาะ สุดท้ายรูทยี่สิบเจ็ด รูทยี่สิบเจ็ดก็ต้องสามอ่ะ สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด สาม สาม เก้า อันนี้คู่ได้สาม ไม่มีคู่ก็เติมรูท เพราะฉะนั้นรูทยี่สิบเจ็ด น้องจะได้เป็นสามคูณกับรูทสาม มันจะเป็นสามรูทสาม ลักษณะนี้ แสดงว่ารูทสิบสองตัวแรกอ่ะ ตัวนี้นะ เป็นสองรูทสาม และก็บวกกับรูทสี่สิบแปด เป็นสี่รูทสาม และก็ลบกับรูทยี่สิบเจ็ด เป็นสามรูทสาม แล้วก็บวกกับลบกัน ซึ่งทุกอันมันบวกกับลบได้หมดเลย เพราะว่าทุกอันทุกอันทุกอันมันมีรูทสามหมดเลย น้องก็เล่นแค่เลขข้างหน้าก็ได้ เล่นแค่เลขข้างหน้าก็คือมีสองกับสี่ได้หกบวกกัน แล้วก็ไปลบสาม มันจะเหลือบวกสามรูทสาม เพราะฉะนั้นคำตอบทั้งก้อนได้สามรูทสาม แต่ว่าด้านขวามันบอกเป็นลบสามรูทสาม แสดงว่าเขาผิด มันไม่เท่ากัน ข้อสามผิด เพราะฉะนั้นถูกแค่ช้อยเดียวคือช้อยที่หนึ่ง ข้อนี้เลยตอบช้อยที่หนึ่งครับ ลักษณะนี้ อ่ะโอเค เดี๋ยวไว้เรามาเจอกันในคลิปถัดไปครับ